โอเคนะครับ วันนี้ผมจะมาสอน ฟาร์มเงินใน MotoRush นะครับ ก่อนอื่นทุกคนก็เข้ากลุ่มของเขาก่อนเลยนะ เนี่ย เลื่อนลงมากดตรงนักพัฒนานี่นะครับ แล้วก็กดเข้ากลุ่มตรงนี้นะ โอเคไปเข้าเกมกันเลยนะครับผม ก็การฟาร์มนี้เป็นฟาร์มแบบง่ายๆมากเลยนะ คือตอนแรกอะเราจะมีรถ แบบ กากๆใช่ไหม เราจะมีแบบนินจา300เงี้ยอะเดี๋ยวผมซื้อให้ดูเลย เราจะมีเป็นนินจา300อะ เดี๋ยวผมหาแป๊บหนึ่งนะ รถคันแรกเราจะเป็นพวกนินจา300อะไรอย่างงี้ใช่ไหม นินจา300เทเซอร์ไม่ใช่ไทเกอร์ พวกรถแบบ รถธรรมดาเงี้ย ก็เราก็ขี่ไปเลยนะ ตอนขี่นะแล้วเห็นไหมจะสังเกตว่ามันได้ตังค์ด้วยนะครับ เห็นไหม มันได้ทีละบวก5บวก7อะไรเงี้ย ก็พยายามแบบ ยกล้อบ้างก็ได้นะ เพราะว่า ยกล้อนะมันจะได้สถิติตรงนี้นะครับ เห็นไหม ถ้ายิ่งขี่เร็ว ก็ได้เงินเยอะนะ เห็นไหม ผมได้มา19แล้ว จะ20แล้วนะ เห็นไหม 20แล้ว ก็ขี่อย่างนี้วนไป รอบแมปเลยนะ หรือ อีกทางนะ อันนี้เป็นวนรอบแมปใช่ไหม ผมจะแนะนำอีก แบบหนึ่งก็คือ เรามีนินจา300ใช่ไหม เราก็ เห็นไหม เห็นเขียวๆนะไหม เราก็เข้าไปเลยนะ เราก็เข้าไปในนี้ อยู่ใกล้ๆกับจุดเกิดเราเลยนะครับ แล้วก็เข้าไปเลย ตอนนี้ก็เร่งเครื่องรอเลยนะ เห็นไหม แล้วผมก็ แข่งไปนะครับ จริงๆเล่นกี่คนก็ได้นะ เล่นนี้1คนก็ได้นะ โอเค เดี๋ยวผม ขี่รถก่อนนะครับ สังเกตว่าจะมีไอ้จุดไฟเหลืองๆเนี่ยบอกนะแล้วก็ลูกศรเนี่ย มันจะได้ไม่หลงนะครับ คือรถเรามันช้าอยู่แล้ว มันไม่หลงง่ายๆหรอกทุกคน เราก็ขี่ไปชิวๆเลยนะ เจอตรงนี้ก็ ค่อยๆไหลเข้าไป ถ้าชนกำแพงก็ อาจจะตายได้นะ พอตายปุ๊บก็เกิดใหม่อ่ะ การแข่งก็จะหายเลย ตังก็จะหายนะครับ นี่ นินจา300นี่ไม่แย่นะ ผมบอกเลยว่าเป็นรถที่ไม่แย่นะ ผมมีเสริมอีก มีทริคเสริมนะ สำหรับคนเล่นในคอมอะไรเงี้ย เวลาเรากดคันเร่งค้าง แล้วกดปุ่ม W ค้างใช่ไหม เรากดปุ่ม W ค้างใช่ปะ แล้วพอเรากด ESC ทีหนึ่งอะ แล้วก็ ESC อันนี้ผมปล่อยมือนะ มือสองข้างผมไม่ได้กดอะไรเลยนะ มันก็เร่งของมันเองนะ เป็นแบบ cruise control อะไรเงี้ย ก็ไม่ต้อง กดให้ปวดนิ้วนะครับ เวลาเราเบรกใช่ไหม พอเราปล่อยเบรกปุ๊บ มันก็เร่งคืนมานะก็ถือว่าเป็นแบบเทคนิคดีๆนะ เทคนิคนี้ใช้ได้ทุกเกมเลยนะ ที่มันเป็นแบบ การขับอะ ขับมอไซค์ ขับรถ ขับเรือได้หมดเลยนะ เทคนิคเนี้ย คือหวานเจี๊ยบเลยนะทุกคน นะก็ฟาร์มไปนะครับทุกคน เห็นไหม มันขึ้นทีละ20 20เนี่ย แล้วนินจา300เป็นรถที่ ไม่ได้ขี่ยากเลยนะ ด้วยความที่มันไม่แรงอ่ะ มันทำให้แบบมันขี่ง่ายนะ ไอ้บางตัวบางรุ่นที่มันแรงๆ มันก็แบบ มันแรงเกินอ่ะ มันคุมไม่อยู่อ่ะ แต่มันได้ตังค์ดีไง นี่ผมก็ขี่ไปเลยนะ เห็นไหม มือข้างขวาผมจับเมาส์นะ มือข้างซ้ายผมก็ กด คอยกด A กับ D นะ คอยกดซ้ายขวาเนี่ยแหละ ไม่ต้องไปกดเร่งนะ เพราะว่าเราเปิด cruise control ละ ก็ขี่ไปฮะ ชิวๆแต่น้ำมันรถเราจะหมดไวหน่อยนะ น้ำมันจะหมดไวหน่อย ถ้าเป็นรถใหญ่อะ รถแบบแพงๆ น้ำมันก็จะหมดช้านะ แล้วก็ขี่ไปเลยนะครับ ช่วงประมาณสะพานเนี่ย รถจะเริ่มเยอะละ แต่ไม่ต้องกลัวครับ เราประมาณ เราเลาะขอบสะพานเราก็ได้ รถเราไม่ได้เร็วนะครับ เราเลาะเอานะครับ แล้วก็เวลาแซงอ่ะ มันจะขึ้นว่าปิดสายการโทรเนี่ย ก็คือเราต้องแซงใกล้ๆอย่างนี้นะ เห็นไหม เล็งรถด้านหน้าไว้ แซงใกล้ๆประมาณนี้ ยิ่งแซงเยอะก็ได้ตังค์เยอะตามนะ คือเกมนี้ตังค์มันฟาร์มง่ายจัดเลยนะ แต่แค่แบบต้องมีเวลาเฉยๆอ่ะ ไม่ต้องไปสนใจเวลาด้านบนนะครับ เพราะว่าเราเล่นกับตัวเองอยู่ละ แข่งคนเดียว ไม่ต้องสนใจเวลานะครับ จะช้าหรือเร็วอ่ะ ถ้าเราเข้าที่หนึ่งเราก็ตังค์เยอะอยู่ดีนะ เวลาเราเจอรถด้านหน้าก็ ถ้าเราแบบแซงไม่ทันก็พยายามเบี่ยงออกนะ เวลารถชนมา สกอร์อะไรมันจะ reset หมดเลย ผลการแข่งก็ไม่ขึ้นเลยนะ ตอนนี้อีกสักพักก็น่าจะใกล้ถึงเส้นชัยละ โอเคครับทุกคน มันมีรถตามหลังผมมาเลยวะ โอเค ทุกคนเส้นชัยด้านหน้านี้ละ โอเค วิธีเห็นไหมได้ตังค์มา 2,000 เลยนะ แล้ววิธีออก cruise control ก็กด W ทีหนึ่งนะ แค่นี้แหละวิธีฟาร์มตังค์ ฟาร์มไปเรื่อยๆนะ พอฟาร์มไปเรื่อยๆใช่ไหม เราก็จะไปซื้อมอไซค์อีกคันนะครับ เราก็จะไปซื้อมอไซค์อีกคัน เข้ามาที่เดิมนะ ตรงนี้เลย เข้ามากดที่มอเตอร์ไซค์สปอร์ตนะครับ ผม คือฟาร์มไปประมาณหนึ่งมันจะได้ประมาณหมื่นสองหมื่นใช่ไหม ผมแนะนำเป็น ZX10R เนี่ยนะ งบ 20,000 ผมแนะนำ ZX10R นะ ขี่ดี แล้วก็ความเร็วเนี่ย ความเร็วนี่ใช้ได้เลยนะ ไม่แย่เลยนะ สำหรับงบ 20,000 อะ แต่รูปลักษณ์อาจจะแบบไม่สวยเท่าไหร่นะ แล้วพอเราฟาร์มมาจนถึงประมาณหนึ่งได้ใช่ไหม เรามี 20,000 เสียไปละ ฟาร์มกับ ZX10R พอเรามีประมาณเกือบแสนก็ ผมแนะนำเป็น H2R นะ H2R นี่เป็นรถที่ฟาร์มดีที่สุดในเกมแล้วนะครับ คือความเร็วอะไรเนี่ย คือฟาร์มดีจัดนะ เงินเด้งเร็วจัดเลยนะ เวลาใช้ H2R ถือว่าเป็นรถที่ดีมากคันหนึ่งเลยนะครับ H2R นะ บอกได้ว่าเป็นรถลูกรักผมเลยนะ เดี๋ยวไม่ดูนะครับ เห็นไหม H2R มันเป็นรถที่แบบ เห็นไหม ผมแต่นี่เดี๋ยวมันพุ่งมาแล้วนะ เนี่ยเวลาเราขี่เร็วๆใช่ไหม เห็นไหม ตังค์มันขึ้นไวมากนะ คือมันเป็นรถที่แบบปั๊มตังค์ได้เลยนะ แต่เราต้องมี skill ระดับหนึ่งเลยนะครับทุกคน ว่า H2R เนี่ยมันเร็วจัดนะครับ ก็ต้องคุมมันให้อยู่เลยนะ เห็นไหม แต่ตังค์ขึ้นไวจัดเลยล่ะ เห็นไหม ตังค์ขึ้นไวจัดเลยนะ แล้ว H2R นี่เป็นรถที่แบบครบเครื่องอะ แข่งสนามก็ได้ สนามแข่งก็ได้ แข่งวนรอบโลกก็ได้ แข่งแดกก็ได้ คือแบบ H2R เป็นรถที่ ถ้าคุณมีมันแล้วอะ คุณใช้มันยาวๆได้เลย ใช้ฟาร์มยาวๆได้เลยนะ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านเล่น MotoRush อย่างมีความสุขนะครับ ผมก็จะไปเล่นต่อละ บ๊ายบายเว้ย